สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ครับแหม สวัสดีปีใหม่ ยี่สิบเจ็ดนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ เขาก็หยุดกันแล้วนะ ครับอากาศหนาวก็มาจริงๆอ่ะตามที่ ได้พูดคุยกันไว้เนาะ เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาตินะครับ หนาวมาก็หาผ้าขนหนู เตรียมเนื้อเตรียมตัวกัน ครับวันนี้พรสงฆ์ ทำบุญตักบาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย ก็ขึ้นมาเนี่ยแหละนะครับ เพื่อเป็นการ เอาพระให้พี่ๆไว้ดูกันนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยสิ่งตรงเนี้ย สิ่งแปลกๆพรสงฆ์ก็จัดไว้ให้ชมกันครับ วันนี้เสนอให้ชมกัน เต็มรูปแบบ ของพระสวย มีตาพระฉายาลักษณ์ข้างข้างหลังนะครับสมัย รัชกาลที่สี่ นะครับ ตาลัญจกรผมพอรู้นะพอรู้ดูใน YouTube ก็บอกลัญจกรเราก็กรเขาด้วย นะครับดูเนื้อจัดให้ดูห้าเนื้อเด็กกันเลยนะครับวันนี้ สวยงามประการตาด้านหน้าเวทีนะครับ พูดถึงว่า ความสวยเนี่ย ก็ดูดีนะครับเป็นพระ ดูง่าย แล้วก็เป็นพระที่ หายากด้วย บางคนว่าหาง่ายก็ลองดูนะครับ ส่วนตัวพรสงฆ์เนี่ยแหม อาจจะได้มาแต่ละองค์นี่จะประคุณเอ้ย เหลือหยดติ๊งๆเลยฮะ พระ ตา ลันกรเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่มาก็เก็บไว้ละครับ ตามภาษาคนที่ ชอบ บางคนเขาก็ถามว่าแหมได้มายังไงเยอะแยะ ครับผมทำบุญมาครับ ทำบุญมาหลายสิบปีแล้ว จากพระครู ปทุมศิลป์ กับ วัดทวี กาละอนันต์ ข้างตลาดไทยท่านให้ผมมา ก็เก็บไว้นะให้มาก็ต้องเก็บไว้ ครับเพราะเรา เป็นลูกศิษย์ท่าน สมัยยังสร้างกุฏินู่นเลย สร้างโบสถ์สร้างศาลา ว่างเปล่านะครับก็เลยเก็บไว้ เช้าก็มาก็ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมช่วย ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิพาน พระสิอานในอนาคตการนี้เถิด <laughs> ครับทำบุญตักบาตรท่องกันทุกวันยังจะลืมนะ อากาศเย็น วันนี้เย็นฝ่าเมื่อวาน ครับ พี่ครับเพื่อนครับนะ แต่พระดีๆก็ให้ชมกัน ครับ พระสมเด็จ อ้าวองค์แรกนะครับเนื้อดี ดูข้างหลังนะดูข้างหลังด้วยเนี่ยให้ดูข้างหลัง ครับ ดูความสวย ความงามนะครับ จริงๆแล้วก็พรสงฆ์ก็แบ่งให้ทุกคนน่ะเพื่อนที่ชอบนะ แต่ว่า ข้างหลังมีกาพิเศษอย่างนี้ก็อาจจะราคาก็ อาจจะสูงนิดนึงนะเลี้ยงสุนัขจรจัด เป็นสุนัขพันทาง อาจจะประมาณ กี่วันละดีนะนะแล้วแต่ แล้วแต่จะกำหนดวันนะครับ อันนี้พรสงฆ์ก็ ขอบพระคุณท่านมากนะครับที่กดไลค์และกดแชร์แล้วก็กดติดตาม และให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ช่วงตลอด หกเจ็ด เดือน จากที่ ค้าขายอะไรไม่ดีเนาะ ก็ได้ อันนี้มาก็ ต้องนำพระขึ้นมาให้ชมกัน ครับก็ ทุกคนก็สบายใจ ครับเป็นเพื่อนกันเยอะแยะนะฮะ แนะแนวทางเป็นสะพานบุญบ้างอะไรบ้าง ดีกว่าเราไม่ได้รู้จักกันเลยถ้าไม่ได้ทำตรงนี้ก็ไม่ได้รู้จักกันนะ พี่ๆเขาเอาน้ำผึ้งมากวากมั่ง กล้วยมากวากมั่งมาเช้าก็เอา กล้วยอะไรนะ กล้วยหอมอะไรนะ มากวากนะเอ้ารับอย่างเดียวเรา ทรงพระรับแหมเจริญรับอย่างเดียว เจริญพร ก็ต้องกินอ่ะของดีๆทั้งนั้นเขามาฝากให้นะครับ องค์แรกนะครับ สวยงาม อยู่ข้างหลังจะนะครับเออใครชอบพระถ้ามีข้างหลังมีการแบบนี้ก็ ทักทายได้นะครับ ผมไม่แบ่งให้ทุกคนละครับ นี่ข้างหลังนะ เป็นตาปั๊มนะเนื้อหนึกนุ่มอันนี้ก็เนื้อหนึกนุ่ม ครับองค์แรกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อาจารย์เชอาจารย์อุ่น น้ำอะไรก็ไม่เกินน้ำใจเดี๋ยวดูองค์ที่สองอ้าวองค์ที่สองนี่สวย วัด พระครู วัดทวีเนี่ยท่านมรณภาพไปแล้วนะ ก่อนที่รุ่นแรกๆเขาสร้างโบสถ์กันสร้างศาลากัน ก็เลย เนี่ยพระครูไปทำบุญท่านก็ให้มาผมก็เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็มาให้ดูกัน หลวงพ่อพระครูปทุมศิลป์ วัดทวีการะอนันต์ มรณภาพไปแล้ว โอ้พระอันนี้เยอะพวกตลาดไทยพี่น้องทำบุญกัน แต่พระไปก็บูชากัน ครับ พระที่สวย พรสงฆ์ก็ได้มาก็จัดแบ่งกันแล้วครับ รู้เราจะเก็บไว้ทำไมนะมีตั้งหลายองค์ เก็บไว้เยอะก็ พี่ๆเพื่อนๆก็ไม่ได้บูชากัน <laughs> แบ่งกันแบ่งปันก็เรียกแบ่งปัน นะ อันนี้ก็อยู่ที่ ความตั้งใจนะครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับ พรสงฆ์ก็ เสนอให้ชมกัน ไปตามรูปแบบของพรสงฆ์นะครับ นี่องค์ที่สองนะ ของหน้าเขานี่ก็สวยงามมาก นี่ใกล้ปีใหม่นะก็เลยพระ ที่มี ตาพระฉายลักษณ์สัญลักษณ์อะไรเงี้ย ครับมาให้ชมกัน ผมเองก็ ก็ อยากจะให้ชมต้องนานแล้วนะ เพื่อนๆก็โทรมาก็บอกอ้าวก็ใกล้ปีใหม่ก็ของดีๆมาชมหน่อยเดี๋ยวปีใหม่ผม จัดชุดทองคำให้ชมเลย สักห้าองค์ <laughs> จะมีเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องค้นก่อนนะ พระนี่หายากเหมือนกันนะ ครับนี่องค์ที่สองนะครับ นี่ตาพระฉายลักษณ์ท่านนูนมาก ผมมีไม่กี่องค์นะพระแบบนี้นะมีไม่มีไม่กี่องค์ มีสักสี่ห้ามีเท่าที่ถ่ายรูปให้เห็นนี่แหละ คนมาตั้งหลายตลับยังมีเท่านี้ ครับ ตาเขาสวยนะ เขาบอกตาลัญจกรนะ ไอ้จะเก่าจะใหม่จะเก๊จะแท้ผมไม่รู้แต่ผมได้มาจากวัดอะดูพิสูจน์กันเอาวิเคราะห์กันเอาดูเนื้อ วัดทวีคือใครวัดทวีอยู่ใกล้ตลาดไทยนะฮะ รุ่นที่เขาสร้างโบสถ์สร้างศาลา มีผู้ใหญ่ใจดีไปมอบให้ไว้นั่นแหละมอบให้หลวงพ่อไว้หลวงพ่อก็ จัดแจงแบ่งลูกศิษย์ลูกหาใครทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างอะไรเขาก็ให้พระ พระสงฆ์ก็ได้พระสงฆ์ก็เลือกเอาเนาะเลือกตาแบบนี้ได้มา พอสมควร อย่างละสี่ห้าองค์สี่ห้าองค์เลย ได้มาเยอะแล้วครับเนี่ยจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ ทำบุญหมดก็หลายอยู่สร้างโบสถ์กับสร้างศาลาก่อนหน้านั้นน่ะสิบปียี่สิบปีที่แล้วนู่นน่ะ พอจำได้นู่นมั้ง วัดทวีสร้างโบสถ์วางศาลาหลังแรก ครับไปแล้วองค์ที่หนึ่งองค์ที่สอง องค์ที่สาม ครับ อ้าวเนื้อเนื้อแก่งขาวนะก็จะบินข้างสักหน่อย ตาเดียวกันหมดนะ อย่าลืมนะครับทำบุญตักบาตรกัน ถวาย พระสงฆ์นะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ คุณพี่ สมนึกคุณพี่บวรคุณพี่สมเกียรติคุณพี่ วุฒิคุณพี่เดช คุณโอ้หลายพี่ที่เรียกไม่ถูก เป็นร้อยคนนะมาบ้านนะจำชื่อไม่ถูกแล้วล่ะนะ มาก็ทักทายกันคุยกันดูพระไปไปเดี๋ยววันนี้ก็จะเข้ามาอีกแล้วพี่น้องชาว อยู่ใกล้ผมเนี่ยใกล้รังสิตเนี่ย ก็ซื้ออาหารมาให้สิบลูกแล้วคุณพี่มานะ บอกจะมาดูพระพรสงฆ์ผมก็ยังไม่รู้เขาจะเอาพระแบบไหนชอบแบบไหน ส่วนพี่บวรเขาก็จะเข้ามา วันต่อไป ก็ไม่ค่อยว่างแล้วครับบอกกับเพื่อนๆว่างวันไหนก็ แบ่งปันนะครับของดีๆ อันนี้ขึ้นมาเช้าๆอากาศมันหนาวไม่อยากไปไหน เนี่ย อยากทำบุญกันใส่บาตรกัน เป็นสะพานบุญให้เขาได้ทำบุญโอ้เราก็พอใจแล้วจะไปคิดอะไรมากมาย นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นี่องค์ที่สามนะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวาญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ก็ขยับตัวกันแล้วล่ะตอนนี้เริ่มกลับบ้านกลับช่องกัน ไปช่วงปีใหม่เนาะเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันนะครับ การว่าเดินทางเนี่ยต้อง ดูดูให้ดีนะกะระยะให้ดีนะ รถลาปลอดภัยกัน คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง แต่สมเด็จโตพรหมรังสีนะ ปกโพไปสักองค์เจ้าประคุณเอ้ย งามเสด็จเสะเดาเลยฮะนะ จะบอกให้ หายากนะ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังนี่หายาก นะ ไปอยู่ในคอใครเนี่ยเจ้าประคุณเอ้ย น้ำไหลแท้แท้แท้เลย นะครับ เดินทางก็ปลอดภัย ไปหาคุณพ่อคุณแม่ ที่ป่านาอา ครับที่ เราเคารพรักและบูชา ต้องไปไหว้ท่าน กราบไหว้ขอพรกันปีใหม่ เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ ที่อยู่บ้านนอกเรานะครับ นี่แหละครับวันนี้พรสงฆ์ อ้าววันนี้เสนอองค์ที่สาม ผ่านไป นะครับอากาศมันหนาวไม่ได้ไปไหนนะครับ ให้ชมข้างหลังก่อนนะครับหลังก็ ตาสวยนะครับ เคยไปเจอตาม ศูนย์พระครั้งหนึ่งโอ้โหเขาก็เปิดแผงอยู่เนาะ พระราคาพระตรงนี้ หลายตังค์อยู่เด้อ แต่พอสงก็ว่าแหละ เอาแค่ราคาที่ เลี้ยงน้องหมา ได้ก็พอแล้วจะไปเอาอะไรมากมาย มาน้อยหมาอะไรก็ว่าไป นะครับ วันนี้ก็ดีใจนะได้ขึ้นมาตรงนี้ นำสิ่งดีๆมาเสนอให้ชมกันนะครับ ใครชอบก็โบกมือทักทายนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เราไม่ว่า ดูที่เขาแหละเขาชอบมาก็ได้กัน นะ ปีใหม่เนี่ยแล้วคนไทยเขาก็ถือนะชอบทำบุญทำกุศล แล้วแต่ ไปวัดวาอาราม ซื้อขนมไปฝากพระคุณเจ้าถวายพระสงฆ์ ถวายพระ นี่ก็มีความสุขนะ มีเสน่ห์นะทำอะไรก็ดูมีเสน่ห์ เหมือนกับเรานั้น ได้ไป กราบขอพร จาก เนี่ยพระคุณเจ้าเนี่ยที่เราเคารพนับถือตามวัดวาอาราม ครับผมว่าดีนะ ใครว่างก็เดินทาง ไปกันนะครับ ชมพระอ้าวองค์ที่สามนะครับ คนละองค์กันนะกับองค์เมื่อกี้นะ องค์ที่สี่ แหมองค์ที่สี่นี่สวยจังนะครับ เนื้อเขาสวยงามเลยโอ้โห ไปดูข้างหน้าเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง แต่ดูข้างหลังมีตราก็วัดระฆังนะครับแต่เป็นพระในวังนะข้างในเขาว่า สวยนะครับเพื่อนครับพี่ครับน้องครับ ชมกันแล้วก็ ปรบมือทักทายกันนะครับพรสงฆ์ก็ยินดี นะครับ เป็นเพื่อนกันทุกคน เป็นพระเนื้อดีๆครับ วันนี้เสนอให้ชมกันนะครับเนื้อเก่าแก่น หนุกนุ่ม นะ ขอบคุณขอบคุณท่านมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามและจึงช่วยมาเลี้ยงสุนัข จรจัดด้วยนะครับเลี้ยงหมาเนี่ยว่ากันกู พอส่งไปไหนเขาไม่ได้เราก็ปีใหม่ อยู่แต่บ้าน ถามทำอะไรอยู่บ้าน เลี้ยงไงขุงเกียมหุงข้าว ให้หมา ดูแลหมาจรจัดจะเป็นอะไรไปล่ะ มีเท่านี้แหละครับชีวิตเรา ยังไม่รู้จะ ไปไหนได้ครับอ้าวพี่สงไม่ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ผมไม่ได้ไปแล้วครับ เพราะว่า ต้องอยู่บ้าน เลี้ยงสุนัขจรจัด ข้าววันละสิบถัง นะ ไก่วันละห้าสิบกิโลหัวอาหารวันละกระสอบนะ ที่นำพระมาให้ท่านชมก็เพราะนี่นะ ครับวันนี้ก็ นำสิ่งสวยงามนะครับเออเป็นพระที่ว่า สูงสุดเนี่ยสมเด็จพระพุทธจารย์โตข้างหลังเนี่ยมีตา พระฉายาลักษณ์ ให้ชม เคยไปดูครั้งหนึ่งนะพรสงฆ์เคยเห็นเขาอยู่นะตามศูนย์พระ ถามว่าแพงไหมเขาติดราคาไว้ก็หลายอยู่แต่เขาไม่บอกราคาให้ฟัง แต่ถามว่าดีไหมผมว่าดีแน่นอนนะฮะสวยงามด้วยนะครับ วันนี้ก็เสนอให้ชมกันนะครับขอบคุณท่านมากเลยนะครับไม่ได้ไปไหน วันนี้วัน ใกล้จะหยุดแล้วนี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สองสามวันนี้ก็หยุดแล้ว พอหยุดงานเสร็จก็เดินทางไปต่างจังหวัดหาคุณพ่อคุณแม่กราบญาติมิตรมิตรสหายกันนะครับ อ้าววันนี้ องค์ที่สี่ผ่านไปนะครับ บุญไม่มีขายอยากได้ก็สร้างกันเอาเองมีมากทำน้อยมีน้อย มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่ทำแค่คิดกุศลก็เกิดแล้วนะครับ เพียงแต่เราตั้งใจ ครับอ้าวชมกันนะครับ เป็นพระสมเด็จทั้งนั้นเลยนะครับ มีตาข้างหลังด้วยตาตื้นตาลึกนะตา นะตารูปแบบตาโนนอันนี้ตารูปแบบตายุบนะแล้วมีตาโนน ครับวันนี้องค์ที่สี่ ไม่ใช่องค์เดียวกันนะครับคนละองค์กันแต่ตาก็แตกต่างตาอย่างเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวชมองค์ที่ห้าองค์สุดท้ายนะครับเนี่ย แหมธรรมชาติเลย สวยงามเหลือเกิน ยังไงก็เราดูสวยไว้ก่อนแล้วนะแต่ก็เก่าด้วยนะแหมได้เปรียบทั้งสองอย่าง นะครับ วันนี้ก็เนี่ย สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เสนอให้ชม นะไม่มีที่ไหนแบบนี้อีกแล้วนะครับ เราก็ว่าจะหยุดสักสองวันก็นะ เนี่ยวันนี้ที่เท่าไหร่ เนี่ยหยุด หยุดพักบ้างดิ เหมือนเราทำบุญเนี่ยนะ วันนี้ เอาเนี่ยองค์ที่สี่องค์ที่ห้านะครับองค์สุดท้าย ครับชมพระพรสงฆ์ เดินทางก็ปลอดภัยกันนะครับมีมากก็แบ่งปันให้กับคนไม่มีนะครับคนไม่มีก็อดจริงๆนะ ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีของอะไรกิน มันอดเนี่ยบางทีก็จนปัญญาสิ้นคิดนะ ออกไปทำอะไรต่ออะไร ผิดกฎหมายก็มีเนื่องจากว่า ไม่มีสตังค์ ใช้นะ ถ้าเราไม่หลงเล่นการพนัน หรือไม่หลงเล่นยาเสพติดแล้วก็ นะครับ รับรองได้ไม่มีหมดแต่ตังค์ ใช้พอสมควรทำบุญสร้างกุศล สะสมเพื่อเขาไปกินจ่ายใช้จ่ายข้าราชการมีเงินเดือนก็แบ่ง นะไม่มีหมดจริงๆนะพูดตรงๆยังไงก็ไม่หมดนะ ถ้าเรา ถ้าเรา ทำบุญ ครับ อ่านี่วันนี้องค์ที่ห้าผ่านไป สุดท้ายที่ขอที่ท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ให้ร่ำให้รวยเป็นที่รักของคนทุกคนในช่วงตลอดปีใหม่นะครับอย่าลืม พระในบ้านพระอรหันต์พระพ่อพระแม่ และคนข้างบ้าน ญาติสนิทมิตรสหาย ก็มีอยู่คนหนึ่งนะคุณพี่อะไรเนี่ย แกบอกแกให้ผมเอาพระใส่กรอบไปเลย เจ็ด องค์เดี๋ยวผมเตรียมมาให้สิบองค์ นะที่เลือกเลือกไว้นะจัดใส่กรอบจะไปให้ ญาติเขาในช่วงปีใหม่แน่ ผมก็ดีใจเลยล่ะเขาพูดมาอย่างนี้นะขอบพระคุณท่านมากนะไม่ออกชื่อหรอกนะ ข้าราชการด้วยบอกพี่พรสงฆ์ผมจะกลับบ้านนอก ผมดูพระพี่พรสงฆ์และในชุดตรงนี้นะ พี่ใส่กรอบให้ผมที เจ็ดองค์ผมเตรียมผมเตรียมไว้ให้สิบองค์ นะพี่จะเอากี่องค์ก็ได้นะเพื่อจะได้ไปเขาบอกว่า จะไปแจกญาติพี่น้องที่อยู่บ้านนอก มั่นใจพี่พรสงฆ์ขนาดนั้นเลย ให้ความให้เกียรติผมไม่อย่างมากๆเลยผมไม่เรียกร้องราคาอะไร ครับเพราะว่า เป็นพระที่ถูกใจแล้วล่ะ ดูในคลิปขนาดไม่ได้ขนาดไม่ได้มาดูเนื้อนะดูในคลิปนะดูที่ถ่ายรูปไปเนี่ย ยังบอกเลยว่าถูกใจพี่พรสงฆ์มาก ขอเลยนะพี่พรสงฆ์เจ็ดองค์ใส่ตะกรอบไว้ให้ผมจะไปให้ ญาติพี่น้องที่อยู่บ้านนอกนะเจ็ดองค์ นะเขาว่างั้น เขาจะทำบุญกับผมเท่าไหร่ก็ว่ากันไป แต่เดี๋ยวพอสงฆ์จัดไว้ให้สิบองค์นะสวยๆเงี้ยเลยพิมพ์นิยมทั้งนั้นเลยเนาะงามๆเนี่ยสวยๆถูกถูกใจกันแล้วก็เดี๋ยวเลือกให้เนี่ยไปอยู่กับคอที่เขา ไปอยู่คนที่บ้านนอกที่เขาได้ใส่เขาได้บูชาเนี่ย มันสุดยอดนะอะไรก็ไม่เกินตรงนี้แหละถือว่าพระเราไปปกปักรักษาคน มูลค่า <coughs> มูลค่าไม่ต้องพูดถึงกัน ราคาไม่ต้องว่ากันนะองค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรก็เรื่องของเขา แต่ว่า พระพรสงฆ์ได้ไปอยู่กับเขาเนี่ยก็พอใจแล้วนะได้เกินไปปกปักรักษา คุ้มครอง สุดท้ายนี้ขอที่ท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ครับคิดเงินที่ได้มากองคิดทอง ก็ขอให้มาเต็มไม้เต็มมือนะครับ รวยๆก็มาช่วยพรอ้าวไม่ได้ดูข้างหลัง รวยๆก็มาช่วยพรส่งเรียกสุนัขกันบ้างนะครับ วันนี้โชคดีนะครับ ต้อนรับปีใหม่กัน ก็ได้รับพระดีๆกัน สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ